วะเอียงวะอ่าเอียงวะเอียงวะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ข้าวจี่เอี้ยงว้า วันนี้พี่เฮงมาฉายเดี่ยวนะครับ อ่ะพี่เฮงนั่งลง อ่ะ ป๊าบีบไม่ได้เนี่ยป๊า มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง ไอ้นี่ถ่ายวิดีโอเฮงๆนี่ไง แป๊บหนึ่ง เอาเดียว <laughs> เอากินเร็วๆ อันนั้นคือห้องพี่เฮงๆนะคะ ที่เห็นเปิดไฟอยู่ แป๊บนึง ป๊าเลื่อนขึ้นไปก่อน แป๊บนึง อ่ะ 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 เฮง อืม อ่ะ นี่พี่ พี่พี่ เอฟ ซี คิดถึงเฮงเฮง ช่วงนี้พี่แผน ไม่ ไม่ได้ปล่อยออกไปวิ่งนะคะ ก็เลยพี่เฮงเฮงก็เลยยังไม่ค่อยได้เจอข้าวจี่ แต่ข้าวจี่ชอบฟัดพี่เฮงเฮงจนเปียกหมด เห็นทีไร อันนั้นทุกที อ่ะอ่ะ เลียทำไมล่ะลูก เลียขนทำไมล่ะ กินดีๆ กินดีๆ แป๊บนึงป๊าบีบมือเดียวเนี่ย ป๊าบีบมือเดียว แป๊บนึงครับ แป๊บนึง แป๊บนึงครับ นั่งลงครับ นั่งลง นั่งลงครับ อ้าว โดนตะหมูกเลย ติดตะหมูกเลย หมดแล้วมั้งเนี่ย หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าลองเลื่อนดู แป๊บนึงครับ แป๊บนึงลูก แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงครับ <laughs> ไม่ทันใจ ไม่ทันใจ หมดแล้วมั้งเนี่ย เอาตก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 อ่ะ เอาพี่เฮงก็ก็รีบอ่ะหมดแล้วอะให้พี่ๆดูหน่อยพี่ๆคิดถึง พี่เฮงเฮงยังสบายดีอยู่นะครับเอาหมดแล้วเนี่ย เนี่ยป้าเลื่อนขึ้นไปให้หมดแล้วอันนี้ หมดแล้ว หมดแล้วครับเฮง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 นี่หมดแล้วลูกฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง YouTube น้องชายผมในเด้อครับใครคิดฮอดผมเห็นผมแล้วเด้อค่ะผมสำบายดีเด้อครับช่วงนี้บ่ได้ออกไปเล่นนำน้องเลยเพราะว่าไอแผนอยู่ ขอตัวลาไปก่อนเด้อครับบ๊ายบายเด็กชายข้าวจีมาไหมครับเด็กชายข้าวจีมาไหมครับเด็กชายข้าวจีมาไหมครับเอาเอาบนอะไรนี่อย่าบนดิอย่าบนดิเวียนหัวเด็กชายข้าวจีมาไหมครับเด็กชายข้าวจีเอียงวะเด็กชายข้าวจีมาอยู่บ่มาอยู่ครับผมมาโรงเรียนอยู่ครับครับผมมาโรงเรียนอยู่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอาพูดดิพูดดิเด็กชายข้าวจีมาไหมเด็กชายข้าวจีมาไหมโอ้ยเด็กชายข้าวจีมาเด็กชายข้าวจีมาหรือเปล่ามาโรงเรียนหรือเปล่าเด็กชายข้าวจีเด็กชายข้าวจีมาอยู่เหรอข้ามโทรศัพท์เฉยเลยอ๋อมาอยู่โอเคมาโรงเรียนอยู่โอเคโอเคป้าเห็นแล้วโอเคมาโรงเรียนนะครับอย่าดื้อนะครับมาโรงเรียนเอาเอาดิเอาดิเอาดิเอาเด็กชายข้าวจีเด็กชายข้าวจีอยากกลับบ้านแล้วเหรอผู้ปกครองมารับหรือยังผู้ปกครองมารับหรือยังลูกยังบ่มารับเลยครับผมสิเรียนกลับบ้านแล้วครับนี่ ผมมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าพุ่นนะเว้ยผมอยากกลับบ้านเด้ผู้ปกครองเขายังบ่มารับข่อยวะเฮ้ยข้าวจี่ ข้าวจี่ ใครชื่อเด็กชายข้าวจี่ครับ เด็กชายข้าวจี่ครับ อยู่ไหนวะ ให้ผมกินน้ำกันได้ครับ เด็กชายข้าวจี่ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผมด้วยครับ บ๊ายบายครับ ผู้ปกครองมารับกลับบ้านแล้วครับ บ๊ายบาย